ตอนที่หนึ่งร้อยสิบแปดค่ายกลโหลดท่อนพลังวิญญาณคัมภีร์นับสิบที่ถูกกางออกมาอย่างพร้อมเพรียงตามคำสั่งของหลันคุณผู้ที่ปรากฏกายออกมาอยู่เบื้องหน้าของจิงเทียนทักษะผสานอักขระค่ายกลโหลดท่อนพลัง หลันคุณเปล่งเสียงเข้มออกมาตัวอักขระมากมายที่ถูกขีดเขียนอยู่ภายในคัมภีร์ที่อยู่ในมือของเหล่าผู้ฝึกตนที่ล้อมรอบร่างกายของยอดฝีมือตระกูลเฟิ่งอยู่ได้เปล่งประกายสีทองออกมาก่อนที่พวกมันจะล่องลอยออกมาจากคัมภีร์เหล่านั้น ตัวอักขระสีทองมากมายนับร้อยนับพันตัวอักษรล่องลอยอย่างไร้ซึ่งทิศทางก่อนที่มันจะเริ่มล้อมรอบร่างกายของจิงเทียนเอาไว้ทุกทิศทุกทาง ดวงตาทั้งสองข้างอันเรียบเฉยแฝงไปด้วยความเหี้ยมโหดของจิงเทียนกวาดมองตัวอักษรสีทองที่กำลังล่องลอยอยู่รอบกายของมันภายในใจของจิงเทียนเต็มไปด้วยความสงสัยเพียงแค่มันแสดงออกจากทางใบหน้าเพียงแค่นั้น สิ่งที่คนตระกูลโม่กำลังแสดงให้มันดูเป็นเรื่องที่แปลกใหม่และมันไม่เคยเห็น บุรุษวัยเลขสี่ผู้นั้นสัมผัสได้ว่าตัวอักษรที่กำลังล่องลอยอยู่รอบกายของมันเป็นตัวอักษรที่เต็มไปด้วยพลังวิญญาณ ดวงตาทั้งสองข้างที่เรียบเฉยของมันเริ่มฉายความสงสัยออกมาจากแววตาของมัน ตอนนี้ใบหน้าของจิงเทียนผู้นี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่ล้อมรอบร่างกายของมันอยู่เป็นค่ายกลถ้าจะขยับร่างกายโดยไม่ระวังแม้จะเป็นมันก็อาจจะได้รับบาดเจ็บได้ ในขณะที่มันกำลังระวังตัวอยู่นั้นเองตัวอักษรที่กำลังล่องลอยอยู่ภายในอากาศมันได้เริ่มเปล่งประกายทอแสงสีทองที่สว่างไสวมากขึ้นกว่าเดิมค่ายกลโหลดท่อนพลังสำแดง ตึงดวงตาทั้งสองข้างของจิงเทียนที่กำลังเต็มไปด้วยความสงสัยมันได้เบิกกว้างขึ้นทันทีบัดนี้ร่างกายของมันกำลังรู้สึกแปลกๆแก่นพลังวิญญาณภายในร่างกายของมันที่เป็นต้นกำเนิดของพลังวิญญาณกำลังโดนบางอย่างทำให้มันแปลกประหลาดไปเมื่อยิ่งปล่อยไปนานเข้าพลังวิญญาณที่สามารถเรียกเร้นออกมาจากแก่นพลังวิญญาณก็ยิ่งลดน้อยลงเรื่อยๆตอนนี้ความรู้สึกของจิงเทียนมันรู้สึกราวกับว่าความสามารถของมันกำลังโดนลดลงไปราวกับมันกลับไปอยู่ในระดับพลังวิญญาณระดับรากฐานเซียนอีกครั้ง เมื่อผ่านไปครู่มันก็ยิ่งรู้สึกว่าพลังวิญญาณของมันยิ่งลดลงไปอีกขั้นหนึ่งบัดนี้พลังวิญญาณของมันน่าจะสามารถเรียกเร้นออกมาได้เท่ากับเพียงผู้ฝึกตนระดับบรรลุชะตา ผ่านไปสักพักหลังจากที่จิงเทียนโดนเหล่าผู้ฝึกตนตระกูลโม่แสดงให้ได้เห็นทักษะที่แปลกประหลาดนี้ผลของทักษะมันก็หมดลง ตัวอักษรมากมายนับร้อยนับพันตัวอักษรที่กำลังล้อมรอบร่างกายของมันอยู่ได้เริ่มมอดดับแสงลงก่อนที่พวกมันจะจางหายไปนี่มันอันใดกัน จิงเทียนเต็มไปด้วยความประหลาดใจอยู่ๆแก่นพลังวิญญาณภายในร่างกายของมันก็สามารถเรียกเร้นพลังวิญญาณออกมาได้เพียงแค่การระดับบรรลุชะตาเท่านั้น คัมภีร์หลายสิบม้วนถูกพับเก็บไปเช่นเดิม รอบกายเต็มไปด้วยความเงียบงันอีกครั้ง ความโอลหม่านก่อนหน้าบนถนนเส้นทางมันหายไปเมื่อเหล่าชาวเมืองวิ่งไปรวมตัวกันใจกลางเมืองตามคำสั่งของคุณชายโม่ โม่เยี่ยนออกคำสั่งให้เหล่าผู้คุ้มกันตระกูลโม่พาชาวเมืองชิงลู่ไปรวบรวมกันตรงใจกลางเมืองเสียก่อน บัดนี้บนถนนเส้นหลักของเมืองเส้นนี้เหลือแต่ร่างของคนตระกูลโม่และผู้บุกรุกตระกูลเฟิ่งเท่านั้นที่ยืนอยู่ ภายในหัวของจิงเทียนเต็มไปด้วยความสับสนและคำถาม บุรุษร่างกายกำยำล่ำสันผู้นั้นลองเรียกเร้นพลังวิญญาณของตนเองออกมาจากแก่นพลังวิญญาณภายในร่างกาย ทว่าพลังวิญญาณที่มันสามารถเรียกเร้นออกมาได้นั้นกลับเป็นเพียงแค่พลังวิญญาณระดับบรรลุชะตาเท่านั้น โดยทั่วไปพลังวิญญาณจะถูกส่งผ่านออกมาจากแก่นพลังวิญญาณราวกับสายน้ำแต่ครั้งนี้มันรู้สึกว่าราวกับมีก้อนหินขนาดใหญ่มาบดบังลำธารเอาไว้ พลังวิญญาณภายในร่างกายของมันถูกอันใดบางอย่างกีดกันเอามิให้สามารถเรียกเร้นออกมาได้ยามปกติ ท่าทางสุขุมเหี้ยมโหดของจิงเทียนเปลี่ยนไปทันทีมันได้แสดงความร้อนรนใจออกมาให้ได้เห็นก่อนที่มันจะเปล่งเสียงเข้มออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยวพวกเจ้าทำอันใดกับข้า ดวงตาอันสุขุมของชายชราหลันคุณกำลังมองผู้บุรุษตรงหน้าเพื่อประเมินพลังบัดนี้พลังวิญญาณที่แผ่ซ่านออกจากร่างของมันอยู่ในระดับเทียบเท่ากับบรรลุชะตาขั้นที่เจ็ดเท่านั้น แม้ว่าจิงเทียนจะไม่รู้ว่าเพราะอันใดมันถึงสามารถเรียกเร้นพลังวิญญาณออกมาได้เพียงเท่านี้ ทว่ามู่เยี่ยนที่ยืนอยู่ด้านหลังของชายชราหลันคุณรู้ดีที่สุดว่าสิ่งที่ทำให้บุรุษผู้นั้นสูญเสียพลังวิญญาณไปมันคืออันใดทักษะผสานอักขระ มันเป็นวิธีการผสานของทักษะและอักขระเข้าด้วยกันบังเกิดกลายเป็นทักษะวิญญาณชนิดใหม่ขึ้นมาเรียกว่าทักษะผสานอิขระ การจะใช้ทักษะผสานอักขระผู้ฝึกตนที่จะใช้ทักษะผสานอักขระได้มันต้องเป็นผู้ฝึกตนที่เชี่ยวชาญในวิถีทั้งสองในระดับหนึ่ง อย่างเช่นหลันคุณผู้นี้ที่เลือกจะเดินในวิถีแห่งการฝึกตนทั้งสองพร้อมกันโดยไม่เอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง ผู้ฝึกตนที่เลือกจะเดินไปในวิถีแห่งการฝึกตนทั้งสองจะได้รับทักษะวิญญาณที่ชื่อว่าทักษะผสานอักขระ แต่จะเลือกกับการพัฒนาที่ถือว่าเชื่องช้ามาก อย่างเช่นหลันคุณผู้นี้เขาเป็นผู้ฝึกตนที่อยู่ในระดับบรรลุชะตาที่เลือกจะเดินบนเส้นทางแห่งการฝึกตนทั้งสองอย่างพร้อมเพรียงกัน เขาถือเป็นผู้มีพรสวรรค์ผู้หนึ่งที่สามารถก้าวหน้ามาได้ขนาดนี้ การจะผสานพลังแห่งอักขระได้มันต้องใช้สิ่งเรียกว่าการสลักพลัง การสลักอักขระที่เหมือนกับการขีดเขียนทั่วไปลงภายในคัมภีร์เพื่อจะเก็บพลังของอักขระเอาไว้แทนที่จะปล่อยมันออกมาในทันที เมื่อพลังแห่งอักขระถูกเก็บเอาไว้ภายในคัมภีร์แทนที่จะถูกปลดปล่อยออกมามันจะกลายเป็นการสะสมพลังของอักขระที่ถูกผนึกเอาไว้ โดยการที่จะทำให้มันสามารถสำแดงพลังอีกครั้งก็คือการนำพลังของทักษะประสานเข้าด้วยกัน ค่ายกลหลดท่อนพลังของหลานคุณผู้นี้มันคือการที่ใช้อักขระที่มีความสามารถในการผนึกพลังวิญญาณผนวกเข้ากับการใช้ทักษะที่มีความสามารถเช่นเดียวกันในการขับเคลื่อน แต่เพียงแค่นั้นมันก็ไม่สามารถทำให้ผนึกพลังของผู้ฝึกตนระดับเซียนทักษะให้ลดท่อนลงได้ หลันคุณเลยใช้คัมภีร์อักขระและผู้ฝึกตนหลายคนในการใช้ค่ายกลโดยมีมันเป็นตัวกลางเชื่อมโยงทั้งหมด กำเนิดเป็นค่ายกลทรงพลังที่สามารถลดท่อนได้แม้กระทั่งพลังวิญญาณของผู้ฝึกตนระดับเซียนทักษะ หลันคุณเจ้ากลับมาเมื่อใดกัน โม่เยี่ยนเปล่งเสียงถามออกมาด้วยความฉงน ก่อนหน้านี้หลันคุณผู้นี้ได้ออกไปเพื่อกระทำอันใดสักอย่างให้กับเจ้าเมืองโม่ เรื่องนั้นอย่าเพิ่งสนทนากันเลยขอรับคุณชายโม่ ตอนนี้ท่านรีบกลับไปที่จวนก่อนเถอะขอรับทางนี้ข้าน้อยจะรับมือเอง ชายชราหลันคุณตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ในขณะที่ทั้งสองกำลังสนทนากันท่าทางที่ร้อนรนของจิงเทียนก็หายไป สายตาของมันเริ่มฉายแววแห่งความเย็นชาที่แฝงด้วยความโหดเหี้ยมของมันกลับมาอีกครั้ง สายตาคู่นั้นของจิงเทียนกวาดสายตามองรอบกายของมัน แม้ว่าระดับพลังวิญญาณของมันจะไม่สามารถเรียกเร้นออกมาได้เท่าที่ควรแต่ว่าระดับพลังวิญญาณเพียงแค่บรรลุชะตาระดับเจ็ดมันก็เพียงพอที่จะสังหารคนพวกนี้จนหมดแล้ว เมื่อภายในใจสลัดความร้อนรนออกไปแล้วเริ่มครุ่นคิดอย่างดีมันทำให้ท่าทางที่สงบนิ่งของมันกลับมาอีกครั้ง โง่เขลาจริงๆ จิงเทียนเปล่งเสียงเข้ม พริบตาเดียวเท่านั้นร่างของเหล่าผู้ฝึกตนของตระกูลโม่ที่กำลังล้อมรอบกายของจิงเทียนอยู่ก็กระโจนเข้ามาหามันทันที ผู้ฝึกตนตระกูลโม่ทั้งหมดมีเพียงหลันคุณผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นผู้ฝึกตนระดับบรรลุชะตานอกจากนั้นพวกมันเป็นเพียงผู้ฝึกตนระดับรากฐานเท่าสิ้น ระดับรากฐานงั้นหรือจะสามารถเอาชนะผู้มีระดับพลังวิญญาณอยู่ในระดับบรรลุชะตาขั้นที่เจ็ดได้จิงเทียนที่กำลังแสดงใบหน้าอันเหี้ยมไมเกรียมแทบจะไม่ต้องขยับเลยสักนิด ฝ่ามือนั้นสะบัดไปรอบกายอย่างรวดเร็วก็สามารถสังหารพวกผู้ฝึกตนตระกูลโม่ได้จนหมดร่างของเหล่าผู้ฝึกตนของตระกูลโม่สิ้นใจไปขณะที่พวกมันนั้นยังไม่ทันส่งเสียงร้องเลยสักนิด ร่างไร้วิญญาณมากมายนอนหมอบราบอยู่แทบเท้าของมันทักษะหมัดหยินหยางประสานของข้าอยู่ในระดับเจ็ดถึงแม้ว่าพวกเจ้าจะสามารถทำให้ข้าไม่สามารถเรียกเร้นพลังวิญญาณออกมาได้ แต่ว่าความเฉียบคมของทักษะของข้ามันไม่ได้ลดลงเลยแม้เพียงนิดจิงเทียนกล่าวโอ้อวดพลังด้วยใบหน้าที่นิ่งเฉยของมันทว่าในขณะที่พวกมันกำลังสนทนากันอยู่นั้นเองบรรยากาศรอบกายเปลี่ยนแปลงไป แสงอาทิตย์ที่กำลังสาดส่องลงมาจากท้องนภาสู่เมืองชิงลู่แห่งนี้ก็มืดดับลงราวกับว่าบัดนี้เมืองชิงลู่เข้าสู่ช่วงเวลายามราตรีผู้คนที่อยู่ภายในเมืองชิงลู่กับอยู่ในความตื่นตระหนกอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ก็มีกำแพงเปลวเพลิงปรากฏขึ้นมาล้อมรอบเมืองชิงลู่เอาไว้แล้วบัดนี้มันก็กลับกลายเป็นแสงอาทิตย์ที่กำลังสาดส่องลงมากลับมืดดับลงไปอีกแต่ครั้งนี้มันมีใช่ฝีมือของยอดฝีมือของตระกูลเฟิ่งผู้นี้ ชายร่างกายกำยำล่ำสันที่สวมใส่อาภรณ์สีฟ้าอ่อนมันเงยหน้ามองขึ้นไปด้านบนท้องฟ้าด้วยความฉงน การที่แสงอาทิตย์ที่กำลังสาดส่องลงมานั้นมอดดับลงไปมันเพราะว่าม่านเมฆสีดำสนิทกำลังเคลื่อนที่เข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ที่กำลังลอยเด่นอยู่กลางท้องนภาในยามเที่ยงวัน ไม่นานนักสิ่งที่มันไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมาอีกครั้งทักษะค่ายกลเพลิงตะวันที่มันสร้างขึ้นมาอย่างภาคภูมิใจว่าจะไม่มีผู้ใดสามารถทำลายค่ายกลเพลิงตะวันของมันได้ กระนั้นกำแพงเปลวเพลิงวิญญาณที่กำลังล้อมรอบเมืองชิงลู่อยู่มันก็ถูกทำลายม่านเพลิงขนาดใหญ่ที่สูงเสียดฟ้าจางหายไปสร้างความประหลาดใจให้ปรากฏอยู่บนหน้าของจิงเทียน ฟู กระบี่เล่มสีทองพุ่งตรงลอยเหนือเมืองชิงลู่ดึงดูดสายตาของเหล่าชาวเมืองให้เงยมองเป็นตาเดียวร่างของเด็กหนุ่มที่สวมใส่อาภรณ์สีดำทมิฬกำลังยืนอยู่บนตัวกระบี่นั้นด้วยท่าทางสง่างาม คุณชายโม่เยี่ยนที่ยืนอยู่เองก็ให้ประหลาดใจยิ่งนักร่างของนายน้อยหลิงกำลังปรากฏกายอยู่ด้านบนท้องฟ้าของเมืองชิงลู่อย่างสง่างาม หลิงเฉินที่อยู่ด้านบนก็ปรายตามองค์ต่ำลงมาด้านล่างด้วยสายตาที่เย็นชาเมื่อเห็นกลุ่มคนตระกูลโม่กำลังประมืออยู่กับชายวัยประมาณเลขสี่ที่มีร่างกายกำยำแผ่ซ่านพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งเขาก็เปล่งเสียงออกมาด้วยความเอ เย็นชาเจอแล้วจบตอนตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้าศัตรูที่ตามหาร่างของนายน้อยหลิงที่ปรากฏกายอยู่บนท้องนภาเหนือเมืองชิงลู่ ดวงตาอันเรียบเฉยที่แฝงไปด้วยความเย็นชาปลายตามองค์ต่ำลงมาที่ด้านล่างเมื่อเห็นว่าด้านล่างมีกลุ่มคนตระกูลโม่กำลังเข้าประมือกับชายปริศนาผู้หนึ่งอยู่หลิงเฉินเองก็เปลี่ยนทิศทางของกระบี่ด้วยอักขรศาสตราล่องลอย ให้มุ่งตรงลงไปด้านล่างกระบี่สีทองปักลงที่พื้นระหว่างกลางของทั้งสองฝ่ายเกิดเสียงดังลั่นตึง ดวงตาของชายชราหลันคุณและจิงเทียนเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ร่างของหนึ่งเด็กหนุ่มที่เพิ่งจะย่างเข้าวัยสิบเจ็ดปีที่สวมใส่อาภรณ์สีดำทมิฬที่สุดแสนจะเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความสง่างามปรากฏกายออกมาตรงหน้าของทั้งสองด้วยความสง่างาม ปลายเท้าที่สัมผัสลงบนพื้นอย่างนุ่มนวลดวงตาที่เย็นชาปลายตาไปมองทางด้านของผู้ที่น่าจะเป็นศัตรูทันทีบุรุษร่างกายกำยำล่ำสันที่เป็นคนของตระกูลเฟิ่งก็ให้แสนจะประหลาดใจเมื่อโดนมองมาด้วยสายตาเช่นนั้น มันไม่เคยพบเห็นเด็กหนุ่มผู้ใดจะมีสายตาเช่นนั้นเลยสักครั้งในชีวิตและเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณที่กำลังแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกายนั้นอีก มิใช่เพียงแค่ยอดฝีมือตระกูลเฟิ่งผู้นี้เท่านั้นที่สุดแสนจะประหลาดใจแต่ว่าชายชราชุดสีเขียวอ่อนเปรียบได้ด่างใบไม้ผู้นั้นเองก็เป็นเช่นกัน ใบหน้าของชายชราหลันคุณนั้นเต็มไปด้วยความประหลาดใจเมื่อสัมผัสถึงตัวตนของเด็กหนุ่มปริศนาที่ปรากฏกายออกมาหลังจากหลิงเฉินสามารถหลุดเข้ามาภายในเมืองชิงลู่ม่านเมฆสีดำสนิทก็เริ่มจางหายไป แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันก็เริ่มสาดส่องลงมาสู่เมืองชิงลู่นี้อีกครั้ง บัดนี้ทักษะค่ายกลเพลิงตะวันที่กำลังล้อมรอบเมืองชิงลู่อยู่มันได้หายไปแล้วด้วยฝีมือของหลิงเฉิน ก่อนหน้านี้หลิงเฉินพยายามตั้งใจวาดอักขระชนิดหนึ่งที่เป็นอักขระระดับสีแดงที่มีพลังมากพอจะเคลื่อนที่และแปลงเปลี่ยนก้อนเมฆที่ปกคลุมเมืองชิงลู่แห่งนี้ให้เปลี่ยนไปได้ ม่านเมฆสีดำทมิฬเมื่อครู่ที่เคลื่อนที่เข้ามาบดบังแสงจากดวงอาทิตย์ที่กำลังสาดส่องลงมาที่เมืองชิงลู่แห่งนี้เป็นฝีมือของหลิงเฉิน เพราะว่าพลังของทักษะค่ายกลเพลิงตะวันจะเพิ่มพูนขึ้นเพราะแสงจากดวงอาทิตย์ที่กำลังสาดส่องลงมาด้วยพลังของทักษะค่ายกลเพลิงตะวันเองก็มีพลังมากอยู่แล้วแม้ว่าจะอยู่ในระดับเพียงขั้นที่สอง เท่านั้นแต่ว่ามันนั้นกลับถูกเพิ่มพูนพลังไปด้วยพลังจากดวงอาทิตย์ที่กำลังลอยเด่นอยู่กลางหัวอีกตอนนั้นหลิงเฉินคิดจะทำลายทักษะค่ายกลเพลิงตะวันเพื่อให้เข้ามาสู่เมืองชิงลู่ให้ได้ เขาเลยจำเป็นต้องทำให้สิ่งที่กำลังเพิ่มพูนความแข็งแกร่งให้ค่ายกลนั้นหายไปเสียก่อนหลิงเฉินเลยเลือกที่จะทำให้ม่านเมฆสีดำบดบังแสงจากดวงอาทิตย์เพื่อลดท่อนพลังของค่ายกลเพลิงตะวันลงไป แต่กระนั้นหลังจากที่หลิงเฉินสามารถสร้างม่านเมฆสีดำได้สำเร็จพลังของทักษะค่ายกลเพลิงตะวันเองก็ลดน้อยลงอย่างน่าประหลาดยามนั้นเป็นเวลาเดียวกับที่หลันคุณใช้ทักษะผสานอักขระในการลดท่อนพลังของจิงเทียนลง เมื่อพลังวิญญาณของจิงเทียนผู้ที่เป็นเจ้าของทักษะค่ายกลเพลิงตะวันลดต่ำลงมันทำให้พลังของค่ายกลเพลิงตะวันเองก็ลดต่ำลงเช่นกัน หลิงเฉินใช้จังหวะนั้นในการทำลายทักษะค่ายกลเพลิงตะวันที่กำลังล้อมรอบเมืองชิงลู่เอาไว้อยู่ได้สำเร็จกระบี่อันล้ำค่าของผู้อาวุโสเกานั้นช่างเยี่ยมยอดหลิงเฉินอดชื่นชมไม่ได้ เขาทำเพียงการปลดปล่อยพลังวิญญาณและใช้กระบี่นั้นฟาดฟันทักษะค่ายกลนี้มันก็สามารถทำลายค่ายกลเพลิงตะวันที่กำลังอ่อนแรงได้สำเร็จ เด็กหนุ่มที่สวมใส่อาภรณ์สีดำทมิฬที่ปรากฏกายออกมาปรายตามองค์ไปที่ร่างของผู้บุกรุกตระกูลเฟิ่งผู้นั้นด้วยดวงตาธรรมดาธรรมดาหลิงเฉินสามารถรับรู้ได้ทันทีว่าพลังวิญญาณของชายผู้นี้มันถูกบางอย่างสะกดเอาไว้อยู่ ดวงตาทั้งสองข้างของหลิงเฉินเริ่มสังเกตเห็นคลื่นพลังวิญญาณหยินและหยางที่กำลังปกคลุมอยู่ที่หมัดทั้งสองข้างของบุรุษผู้นั้น ดวงตาทั้งสองข้างหรี่เล็กลงเพื่อมองให้แน่ชัดหมัดหยินหยางประสานงั้นหรือหลิงเฉินพึมพำกับตนเองหลังจากที่เห็นทักษะของบุรุษผู้นั้น คำพึมพำของหลิงเฉินสร้างความประหลาดใจให้กับจิงเทียนอีกครั้ง มันไม่คิดเลยว่าเด็กหนุ่มรุ่นหลังอย่างเด็กหนุ่มผู้นี้จะรู้จักกับทักษะหมัดหยินหยางประสานด้วย หมัดหยินหยางประสานเป็นทักษะโบราณที่จัดอยู่ในทักษะที่ฝึกฝนได้ยากเย็น การที่คุณชายโม่นั้นรู้จักมันก็เพราะว่าด้วยทั่วไปแล้วคุณชายโม่มักจะชื่นชอบในการศึกษาเกี่ยวกับทักษะโบราณต่างๆเพื่อเป็นความรู้ การที่ทักษะหมัดหยินหยางประสานเป็นทักษะที่ถือว่าฝึกฝนได้ยากเย็นมันเพราะว่าทักษะนี้ต้องพึ่งพาการประสานพลังของหยินและหยางที่เป็นคุณสมบัติที่แตกต่างกันให้เข้ากันได้มันเป็นเรื่องที่ถือว่ายากเย็น ต้องไม่มีหยินหรือหยางที่มากเกินไปไม่เช่นนั้นจะสูญเสียสมดุลของทักษะไปหลังจากที่เมื่อเห็นทักษะของชายผู้นี้ได้แล้วหลิงเฉินมองใช้สายตาของตนเองสังเกตลึกเข้าไปถึงแก่นพลังวิญญาณของปริศนาผู้นี้อีกคลื่นพลังหยินหยางงั้นหรือหลิงเฉินเอ่ยออกมาอีกครั้งหลังจากที่เขาสามารถสังเกตถึงแก่นพลังวิญญาณของบุรุษผู้นั้นได้ ภายในร่างกายของชายผู้นั้นเป็นแก่นพลังวิญญาณคลื่นพลังหยินหยางที่เป็นแก่นพลังวิญญาณระดับพิภพแก่นพลังวิญญาณคลื่นพลังหยินหยางมันเป็นแก่นพลังวิญญาณที่เมื่อชีวิตก่อนหลิงเฉินเองก็มีมัน เมื่อรู้ถึงแก่นพลังวิญญาณภายในร่างกายของชายผู้นั้นแล้วหลิงเฉินก็ไม่แปลกใจกับการที่ทักษะหมัดหยินหยางประสานของชายผู้นั้นจะมีอานุภาพรุนแรงเช่นนั้น คุณสมบัติเด่นของผู้ที่ครอบครองแก่นพลังวิญญาณคลื่นพลังหยินหยางมันคือทักษะหยินหยางภายในพลังวิญญาณของชายผู้นั้นจะถูกยกสูงขึ้นมาเด็กหนุ่มปริศนาผู้นี้ได้สร้างความประหลาดใจให้กับจิงเทียนอีกครั้งแล้ว ใบหน้าของมันเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากที่ได้ยินสิ่งที่เด็กหนุ่มผู้นี้พูดออกมาเพียงแค่สองครั้งเท่านั้น ด้วยการมองด้วยตาเปล่าเท่านั้นเหตุใดเด็กหนุ่มผู้นี้ถึงรู้ว่าแก่นพลังวิญญาณเป็นแก่นพลังวิญญาณคลื่นพลังหยินหยางยอดฝีมือตระกูลโม่กำลังเฝ้าถามตนเองภายในใจ ภายในใจของมันกำลังสับสนไม่ต่างจากการที่มันนั้นโดนทักษะค่ายกลหลดท่อนพลังของหลานคุณก่อนหน้านี้เลยสักนิด เด็กหนุ่มธรรมดาผู้ใดที่จะมีพลังวิญญาณอยู่ในระดับนี้ด้วยช่วงอายุเพียงแค่นี้และเด็กหนุ่มธรรมดาผู้ใดจะสามารถมองแก่นพลังวิญญาณที่เป็นส่วนที่ลึกล้ำที่สุดของผู้ฝึกตนออกได้ด้วยตาเปล่าเจ้าเป็นผู้ใดกันแน่ จิงเทียนเปล่งเสียงถามออกมาด้วยความสงสัยใบหน้าของหลิงเฉินเต็มไปด้วยความเรียบเฉยก่อนที่มือของเขาจะเอื้อมไปจับที่ด้ามของกระบี่สีทองที่คมกระบี่ของมันกำลังปักลงไปที่พื้นอยู่ก่อนที่จะดึงขึ้นมา กระบี่เล่มนั้นมันเป็นกระบี่ชั้นยอดที่ถูกแฝงไปด้วยพลังวิญญาณพวกเขาทั้งหมดที่แห่งนี้เป็นผู้ฝึกตนที่อยู่ในระดับสูงมากพอที่จะมองออกว่ากระบี่เล่มนั้นมันไม่ใช่กระบี่ธรรมดา นายน้อยหลิงขอรับบุรุษผู้นี้มันคือคุณชายใหญ่โม่ยังไม่ทันเอ่ยจบประโยคฝ่ามือข้างซ้ายของหลิงเฉินยกขึ้นมาห้ามถ้อยคำที่กำลังจะออกจากปากของคุณชายโม่ข้ารู้แล้วขอรับหลิงเฉินตอบกลับไปด้วยเสียงอันเย็นชาเขาพอจะคาดเดาได้ว่าบุรุษที่อยู่ตรงหน้าของเขามันคือคนของตระกูลเฟิ่งบุรุษผู้นี้มีพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งแผ่ซ่านออกมาทั่วทั้งร่างกาย เมื่อลองดูแล้วแม้ว่าพลังวิญญาณของบุรุษผู้นี้จะถูกกีดกันด้วยอันใดบางอย่างแต่ทว่าถ้าไม่ได้ถูกบางอย่างผนึกเอาไว้ระดับพลังวิญญาณของมันก็น่าจะมีระดับสูงกว่านี้หลายสิบขั้น ยอดฝีมือที่มีระดับพลังวิญญาณมากมายเช่นนี้แน่นอนว่าทั่วทั้งแคว้นหมิงแห่งนี้มีไม่มากสักเท่าไหร่ และตระกูลที่มียอดฝีมือเช่นนี้แล้วกำลังมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นที่เมืองชิงลู่แห่งนี้ก็มีแต่เพียงตระกูลเฟิ่งเท่านั้น หลิงเฉินเดาได้ว่าบุรุษผู้นี้เป็นผู้ที่คนตระกูลเฟิ่งส่งมา ผู้ใดเป็นคนผนึกพลังวิญญาณของชายผู้นี้เอาไว้งั้นหรือขอรับหลิงเฉินเอ่ยถามด้วยความฉงนใบหน้าหันกลับมามองด้านหลังของตนเองเพื่อสนทนากับคุณชายโม่และชายชราชุดเขียวประหนึ่งใบไม้ผู้นี้หลิงเฉินตัดคุณชายโม่ไปได้เลยดวงตาทั้งสองข้างมุ่งตรงไปที่ชายชราหลันคุณที่หลิงเฉินไม่เคยพบเห็นหน้ามาก่อนท่านงั้นหรือหลิงเฉินเอ่ยถามใช่ หลันคุณตอบกลับไปอย่างไม่ปกปิดเมื่อได้ยินคำตอบเช่นนั้นมุมปากข้างขวาที่กำลังประดับอยู่บนใบหน้าอันเรียบเฉยเองก็ยกยิ้มขึ้นมาก่อนจะกล่าวออกมาดูเหมือนว่าข้านั้นจะต้องขอบคุณท่านแล้วสินะขอรับ หลังจากที่กล่าวจบเด็กหนุ่มที่สวมใส่อาภรณ์สีดำทมิฬได้ปรายตากลับไปสนใจกับร่างของบุรุษตรงหน้าอีกครั้งท่าทางองอาจห้าวหาญของหลิงเฉินแสดงให้อีกฝ่ายเห็น จิงเทียนสุดแสนจะประหลาดใจกับเด็กหนุ่มปริศนาผู้นี้จริงๆพรรคพวกของเจ้าข้าเป็นผู้สังหารทั้งหมดเองหลิงเฉินเอ่ยออกมาด้วยรอยยิ้มแห่งความเย้ยหยัน เพียงแค่คำพูดเดียวเท่านั้นใบหน้าที่กำลังเต็มไปด้วยความประหลาดใจของจิงเทียนนั้นก็ยิ่งเปลี่ยนไปม่านตาทั้งสองข้างเบิกกว้างขึ้นครู่หนึ่งก่อนที่ใบหน้าของมันจะกลับมากลายเป็นใบหน้าที่เหี้ยมไมเกรียมอีกครั้ง นิ้วมือทั้งห้ากำแน่นฟันล่างและบนกัดกันแน่นใบหน้าอันเหี้ยมไมเกรียมนั้นเริ่มฉายความโกรธเกรี้ยวออกมา เด็กหนุ่มตรงหน้าของมันเมื่อประเมินจากพลังวิญญาณที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างกายน่าจะเป็นเพียงระดับบรรลุชะตาขั้นที่สามเท่านั้นคนของตระกูลเฟิ่งที่ถูกสังหารไปนับร้อยมีผู้ที่เป็นผู้ฝึกตนระดับบรรลุชะตาขั้นที่ห้า อยู่เมื่อเทียบกันถึงระดับของพลังวิญญาณที่แตกต่างกันหนึ่งขั้นแล้วมันก็มีน้อยมาแล้วที่ผู้ฝึกตนระดับบรรลุชะตาสามจะเอาชนะผู้ฝึกตนระดับบรรลุชะตาห้า ได้และยิ่งผู้ที่ถูกสังหารมีผู้ฝึกตนระดับบรรลุชะตาถึงสองคนแล้วด้วยยิ่งเป็นไปไม่ได้กระนั้นตัวตนของเด็กหนุ่มตรงหน้าของมันก็เป็นตัวตนที่แปลกประหลาดที่มันมิสามารถมองข้ามได้ กระนั้นมันก็ยังไม่สามารถปักใจเชื่อได้ว่าเด็กหนุ่มผู้นี้จะเป็นผู้ที่กระทำผู้เดียว ดวงตาอันเหี้ยมโหดของจิงเทียนปลายตาไปมองร่างของพวกคนตระกูลโม่ที่อยู่ด้านหลัง เจ้าไม่ต้องมองคนพวกนั้นหรอก คนของตระกูลเจ้าข้าเป็นคนที่สังหารเพียงผู้เดียวเอง หลิงเฉินเอ่ยขึ้นมาด้วยรอยยิ้มแห่งการเย้ยหยันหลังจากที่เขาเห็นว่ามันกำลังปลายตาไปมองที่พวกตระกูลโม่ที่อยู่ด้านหลังของมัน ลมปาก จิงเทียนเปล่งเสียงเข้มก่อนที่ใบหน้าของมันจะเริ่มฉายความเหี้ยมโหดที่มากกว่าเดิมออกมา จบตอน